ช่วงภาคบ่ายช่วงต่อรอบบ่ายท่านผู้ชมจะได้ชมบรรยากาศอีกครั้งต่อไปนะครับ เงินเงินาทเร็วๆรับเรือยนต์มาแปลงและก็ผูกกัเรือหันขึ้นต่อมันจะเร็วเาจะพิจารณาอกนิดอนเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเรือที่ไดมาลุกทการแในวันนี้ตการอากนเรือไปร่วมกบารจัดทันติดต่อประสานงานกับท่านกานันคนจ่งจากเบนราและก็ท่านี่ปรึกษานายกจากถนน ทีการะดยกาัดทีมงานลุกคู่เป็เดียวะน้องชาวเรือใ,ใครเอพักปา้งก็บอกฟ้าไม่ได้ขาดใจ ตุ้ยใส่กันมาตุ้ยเจ็บมาตาตาตาขวาตาขวาหัวตาหัวตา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 ไปหัวเล่าตาตาเล่าตาเสียงสนั่นสนั่นนั่นไอ้ตาหัวตาขวาตาหัวตาดีเรื่องบุตรีขี้กันตายจะดีใครเสียเขาเลยเรื่องของเทปี้เรื่องปี้เรื่องปี้กันตายเลยอย่าพอบอยอย่าไปลอยอย่าไปเรื่องใส่กันตายเรื่อง વિવાદ yeah. yeah. สีน้ํานัสี่น้ำมผู <fe> <into the> <omi> <cticamente> ้การจัดการครับจะทำการร่วมกันสิทให้เรือที่อยู่น้ำหนสี่น้ำมือเป็นนครทีวีนครทีวนครเทวี ต่อไปขบวนการปบวนการผลการแข่งขันคับเรือเชือที่สองของรอบครับไปเป็นเรือสายหอระหว่างเรือนี้ลมน้ำแดดพัดเพชรท้องเสียวพบกับเรือที่ขึ้นไปธรรมดามีนามว่าหุนเอิรนฟ้าประจันทองผลการแข่งขันครับคณะกรรมการต้นใจจะพูดกันจต่เสียให้เรือที่อยู่ลมน้ำแดดเป็นเรือเพชรท้อเสียวเป็นฝ่ายชนะครับ เปรื่อวรบอกรมกรนั้นเป็นหน้าที่ของเาถึงวาเนศูนย์โราสตชกเห็นหน้าที่ของเทพศักดิ์สิท์ระมเอ้เอาแล้วเอาแล้วอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรจะเกิดมันก็เกิดแม้จะพคำเิมันจะเกิด มาดูสิว่าทางสีสุดฮอตจุ่มงชาจะกากไถ่เท่าไรก็แพงผลกินหัวชนฝาหน้าชนผแพงกับนนเทศสักถิกได้ไดไหรือไม่เอาเลยครับเทียวนี้